ลบบานตาน้องลบบานตาน้อง
อีซาลาพาเฮโลเฮโลซาพาซาพาเฮโลเฮโลอีซาลาพาเฮโลเฮโลซาพาซาพาเฮโลเฮโล ออกตาค้นปลาเต็มเม็ดเดือน11แล้วเขาแข่งเรือกัน จัดงานทุกบ้านพร้อมหน้าวันลากพระมารวมบุญกัน
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูประเพณีลากพระเมืองตรัง หรือว่างานชักพระที่หลายคนเรียกกันนะคะ งานนี้นะคะ ในทุกวัดนะคะ ไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลจะพร้อมใจกันแต่งเรือพระของวัดตัวเอง แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกัน ลากเรือพระของวัดตัวเองนะคะ ไปยังลานเรือพระหรือว่าปีนี้อยู่ที่สนามกีฬาทุ่งแจ้งนะคะ แล้ววันนี้นะคะ นึกครึ้มอกครึ้มใจอะไรไม่รู้นะคะ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปดักรอเรือพระ ขี่มอเตอร์ไซค์รอบเมืองเลยทีเดียวนะคะ ไปดักรอว่าเอ๊ะจะมีวัดไหนผ่านมาทางไหนบ้างนะคะ แล้วนี่ก็คือวัดแรกที่เจอก็คือเรือของสำนักสงฆ์ห้วยไทรนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียว ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีการทำบุญ เหมือนที่เด็กน้อยคนนี้กำลังทำบุญอยู่นะคะทำบุญแล้วเขาก็ขอโยกสักหนึ่งบทเพลงนะคะ คุณป้าท่านนี้ก็ไม่มียอมนะคะ ขอด้วย อ้าว โจไม้โจไม้เมื่อกี้หลายคนงงนะคะ มันคืออะไรก็คือคำว่าโจไม้ เป็นภาษาใต้นะคะ ก็เหมือนกับว่าเฮ้ยพอหรือเปล่า
Okay.
มาได้ไหมก็คือเรือพระของ รู้สึกว่าจะเป็นวัดไร่พรุนะคะ ที่ ลากมานะคะ แล้วก็ไปติดอยู่กับ รถนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเคลื่อนผ่านมาได้หรือเปล่า และด้วยความสามัคคีของชาวไร่พรุนะคะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ งานนี้นะคะไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดงผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่นะคะ ออกมาช่วยลากเรือพระกันหมดเลยนะคะ พอถึงตอนเที่ยงนะคะ ด้วยความที่เดินทางมาบางวัดเนี่ยไกลแสนไกลนะคะ แต่ก็มีเป้าหมายเดียวกัน เที่ยงแล้วก็ต้องแวะกินข้าวกินปลากันก่อนนะคะ อย่างเช่นวัดนี้นะคะ
หนุ่มสาวสาวอะไรยาวยาวละต้องมองหมายไปอะไรเยอะแยะละกาค่อยลุงนี่อะไรตรงนี้ละลุงมีป นาอะไรซี่ข้าลุงมา
แล้วช่วงนี้นะคะ นางรำทั้งหลาย หรือว่าสาวงามนะคะ ที่รำมาหน้าขบวนลากพระเนี่ย ก็มีโอกาสได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจไปด้วยนะคะ
จัดงานทุกบ้านพร้อมหน้าวันลาพระมารวมบุญกัน
นะคะ ระหว่างทางเนี่ย ก็จะมีการแจกน้ำนะคะ แล้วก็พี่แก๊งนั้นนะคะ น้ำไม่ต้องขอเพลงมันๆก็พอนะคะ เมามันกันเหลือเกินนะคะ ส่วนพี่คนนี้ ไม่แน่ใจว่าเขามันหรือเปล่า แต่เขาเต้นเขาก็คงจะมันแหละ ก็คือเวลา เรือพระผ่านไปบริเวณศาลเจ้าหรือว่าอะไรพวกนี้เขาก็จะมีการจุดประทัดเป็นสิริมงคล แล้วจู่ๆก็มีเด็กน้อยมาโบกมือให้กล้องด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเคยดูหรือว่าเขาเห็นว่าเอ้ยไอคนนี้มันทำอะไรของมันนะคะ ระหว่างทางนะคะ เราก็เจอมาหลายลำแล้วเนาะ แต่ละลำเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ประทัดมานะคะ นางรำวิ่งหนีเลยนะคะ มีการตกใจเล็กน้อยก่อนจะรีบวิ่ง ส่วนตรงนี้นะคะก็คือบริเวณทางเข้าสนามกีฬาทุ่งแจ้ง หรือว่าสนามกีฬาจังหวัดตรังนะคะ เรือพระทุกที่เนี่ยนะคะต่างมุ่งหน้ามายังสนามกีฬาวันนี้ แล้วก็ทุกขบวนนะคะ มีอะไรให้เราดูมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายแบบต่างๆนะคะ มีอะไรให้เราดูมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู บรรยากาศด้านในกันดีกว่า อ้าว แล้วระหว่างทางนะคะ ก็มาเจอขบวนนี้ มาเสียงนี่มาแต่ไกล จากวัดนี้นะคะ มาชุดเต็มนะคะ รำเต็ม ลาก <laughs> มีรถไถลากนะคะ อันนี้น่าจะมาไกลมากเลย มีรถไถมาช่วยลากนะคะ แต่ก็ยังมีคนลากอยู่ด้วยนะคะ เคลื่อนเข้าสู่ลานเรือพระเป็นที่เรียบร้อยนะคะ และนี่ก็คือแก๊งเด็กภาคใต้นะคะ เขามีท่าเต้นประจำของเขานะคะ <laughs> มีความสุขนะคะวันนี้ ก็เป็นประเพณีหนึ่งที่ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะสนุกได้ขนาดนี้นะคะ เรือพระ ทุกวัดนะคะ ก็จะได้รับความร่วมมือร่วมใจจากชุมชน ทุกคนก็มาร่วมด้วยช่วยกันตกแต่งเรือพระ แล้วก็ช่วยกันลาก ถึงระยะทางจะยาวไกลแต่ว่าทุกคนก็เต็มที่กับงานนี้มากนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณลานจอดเรือพระ แล้วก็ใกล้กับเวทีด้วยนะคะ พิธีกรก็กำลังทักทายแต่ละขบวนที่เข้ามาอยู่นะคะ
มาพระพุทธเจ้านะครับนะมีพุทธาที่มีนาคมีคน
แล้วนี่ก็คือ ขบวนที่กำลังเข้ามาสู่ลานพิธีหรือว่าลานจอดเรือพระนะคะ รำกันมาแห่กันมาอย่างสวยงามมากเลยนะคะ แล้วไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของงานนี้นะคะ อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ จุดจอดจริงวันแต่เข้าพี่น้องครับ
ก็คือพอเข้ามานะคะ จะมีการโห่แล้วก็โต้กลับกันไปกันมาระหว่างขบวนเรือแล้วก็พิธีกรนะคะ
มาแล้วแล้วว่า มาแล้วแล้วว่า ถึงแล้วแล้วว่า มาแล้วแล้วว่า ถึงแล้วแล้วว่า
วิบวับก็มานะคะ เรียกว่ามีทุกรูปแบบเลยจริงๆ ก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานเป็นสีสันของงานได้ดีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็ประมาณบ่าย 2 แล้วนะคะ
ใจมาจากเจีย
เรือแต่ละวัดก็ยังทยอยเข้ามา คาดว่าน่าจะกำลังเดินทางมาอยู่
หรือว่าให้ปีเนียนมารับโชคเพลงใต้รูปใต้รูปใต้วิดีโอ
ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ จะมีน้องผู้ชายตัวเล็กๆสวมหน้ากากสีแดงนะคะกำลัง
ต้นเหมือนแต่ลูก
แจกลูกอมให้กับคนที่มาดูงานอยู่นะคะ
ปาดน้นลูก
อันนี้เรียกว่า นายพรานนะคะ แล้วการแสดงบนเวทีนะคะ แต่ละขบวนพอเคลื่อนเข้ามาเนี่ย ก็จะต้องมาแสดงให้คนที่มานั่งดูก่อนนะคะ
พี่
อ้าว แล้วก็มีการท้าทายเกิดขึ้นนะคะ มีการบอกว่าถ้ากล้าเนี่ยกล้ามารำหน้าเวทีด้วยกันหรือเปล่านะคะ มีการเรียกวัดอื่นมาด้วยนะคะ สู้กันหน่อยนะคะ สนุกสนานนะคะ
เลยรับคำตาได้นะ ก็ยังเดินทางมาเลย
แล้วเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นทุกคน ก็คือแบตจะหมด
ไม่รู้ว่าเจ้าในลำเพลง
ฝนก็ตกอีก
เศร้าบางโพ
แต่ว่ายังถ่ายสาวบางโพได้อยู่นะคะ สีสันอีกอย่างหนึ่งในงานนี้นะคะ ก็คือการแต่งกายแฟนซีนะคะ
เรือทองอินพุทธกับตีวงพี่น้องครับเรือทองอินพุทธตีวง
ก็ถ่ายไปนะคะ ก็ต้องมาระวังว่าแบตมันจะหมดตอนไหน แล้วระหว่างที่รอให้เรือพระแต่ละวัดเดินทางมาถึง เราไปหาของกินกันดีกว่า ก็ขี่มอไซค์มาตั้งแต่เช้านะคะ หิวมากเลย เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอร่อยๆให้เรากินกันบ้าง อย่าได้รอ